เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ส่งเข้ามาจากคุณหม่อม คุณหม่อมเป็นคนไทยที่ไปเรียนต่อที่เฉิงตู ประเทศจีนอยู่ที่นั่นมาปีกว่าได้แล้ว คุณหม่อมเล่าว่า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง ผมไปหารุ่นพี่คนจีนที่หอซึ่งตอนนั้นพวกเขากำลังปิดไฟนั่งเล่าเรื่องผีกันอยู่เลยผมก็เข้าไปฟัง แต่ฟังไม่ออกหมดหรอกนะครับ แต่พอจับใจความได้รู้เรื่องอยู่ เรื่องมีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซู ซึ่งเป็นเพื่อนห่างๆของรุ่นพี่คนจีนที่เล่า ซูพักอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งเป็นตึก30 ชั้น ทุกๆห้องจะมีราวตากผ้ายื่นออกไปที่ระเบียง และจะมีตาข่ายกั้นเตี้ยๆกันผ้าหล่น วันหนึ่งมีพายุเข้าลมแรง และเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนออกไปเรียน แล้วทุกห้องก็มักจะตากผ้าทิ้งไว้ลมก็พัดเอาเสื้อ จากห้องไหนก็ไม่รู้ลงมาตกที่ระเบียงห้องของซู พอเลิกเรียนกลับมาซูก็มาเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้ และก็มาเจอเสื้อผู้หญิงสีแดงตัวหนึ่ง ตกอยู่ที่พื้นซูซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปตามคืนเจ้าของที่ไหนได้และอีกใจ ก็รู้สึกถูกใจเสื้อสีแดงตัวนี้ เลยเก็บไว้เองเข้าตู้เสื้อผ้าไป จนเวลาผ่านไปกว่า2 อาทิตย์ ช่วงนั้นเป็นช่วงตรุษจีน คนในหอพักส่วนมากก็กลับบ้านกันหมด แต่ซูไม่ได้กลับ เพราะตั๋วรถไฟที่ไปบ้านเขาเต็มหมดช่วงวันหยุดนั้น ซูจึงต้องอยู่คนเดียวในห้อง คืนนั้นเอง ซูก็ทำงานบ้านตามปกติและก็อาบน้ำ ระหว่างอาบน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงประตูไม้เลื่อนดังครืดครืด ซูก็แปลกใจนึกว่ามีใครแอบเข้ามาในห้อง จึงรีบห่มผ้าเช็ดตัวออกมาจากห้องน้ำสายตาก็เหลือไปเห็นประตูตู้เสื้อผ้า ซึ่งเป็นบานเลื่อนก็แง้มเปิดอยู่เล็กน้อย ซูจึงเลื่อนเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกจนสุด และก็ต้องร้องกรีดลั่น เพราะสิ่งที่เห็นในตู้คือผู้หญิงใบหน้าเละ เต็มไปด้วยเลือดนั่งยองๆจ้องมองซูอยู่ด้วยสายตาที่อาฆาต และที่สำคัญเธอสวมชุดสีแดงตัวนั้นอยู่ ซูแทบจะหมดสติ แต่ก็ยังมีแรงวิ่งออกมาจากห้องทั้งผ้าเช็ดตัววิ่งไปที่ห้องของรปภ.หอพัก เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง รปภ.จึงนึกขึ้นได้และบอกว่าเมื่อสัก2 อาทิตย์ก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งที่พักอยู่หอพักนี้ถูกรถชน และรถคันที่สองเบรกไม่ทันมาทับศีรษะซ้ำเสียชีวิตทันที ระหว่างเดินทางกลับมาที่นี่เอง ทางบ้านก็เข้ามารับศพ และนำข้าวของของเธอไปเผา ให้แต่วันนั้นจำได้ว่ารูมเมทของเธอ บอกเหมือนกับว่าเสื้อผ้าของเธอ จะปลิวหายไปหลายชุดอยู่ซูก็ขนลุกทันทีที่รู้ว่าเสื้อแดงตัวนั้น เป็นเสื้อของคนตาย สุดท้ายซูก็ต้องเอาเสื้อตัวนั้นไปเผา รุ่นพี่คนจีนผมเล่าจบตรงนี้ผมก็สงสัยครับ เลยถามว่าทำไมญาติต้องเอาเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนั้นไปเผา รุ่นพี่ผมบอกว่าตามความเชื่อของคนจีนหากใครตายไม่ดี ให้เอาของของคนนั้นเผาไปให้ด้วยไม่งั้นเขาจะกลับมาเอาคืน และทุกคนก็มีคำถามในใจว่า แล้วเสื้อผ้าตัวอื่นๆ ของเธอที่ปลิวไปล่ะ